หนิง ปณิตาเล่าโมเมนต์ความน่ารัก หลังบังเอิญเจอพระเอกหนุ่มบอย ปกรณ์ กับสาวเฟย์ พรปวีณ์กลางห้าง เผยประทับใจทุกครั้งที่เจอ โดยหนิง ปณิตา ได้โพสต์ภาพคู่กับทั้งคู่ พร้อมเล่าความประทับใจว่า เฮียบอยน่ารักเสมอ ประทับใจทุกครั้งที่เจอกัน ความจริงใส่แมสเดินดุยๆ ไม่ทักกันก็ไม่รู้ ทักกันยังมองอยู่ตั้งนานว่าใครหว่า จนน้องบอกพี่ทำไมต้องหยีตามอง บอยเอง ก็พี่แก่แล้วไง ดีใจที่ได้เจอนะจ๊ะ ซึ่งทางด้านบอยก็ได้เข้ามาคอมเมนต์ว่า take care นะครับพี่หนิง ส่วนสาวเฟย์ก็ได้เข้ามาตอบว่า ดีใจที่ได้เจอนะคะพี่หนิง